สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของพระราชาถือดาบหรือว่า King of Swords นะครับ ดูเหมือนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเคยเหมือนกับถือดาบในมือ คนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเหมือนกับคนที่เคยแบบนั่งอยู่ตรงนี้เคยจริงจังจริงใจ เคยบอกว่าเหมือนกับจะดูแลรักษาเราจะปกป้องเรานะครับจะไม่ทำร้ายเราเนี่ยแต่เขาเองมีไพ่ของ King of Swords หมายความว่าพอเขารู้ชาวราศีเมษรักเขาก็เหมือนกับทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจกล้าที่จะทำร้ายคุณเพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือนยังไงเขาก็เหมือนกับได้นกอะคุณก็ไม่ไปจากเขาหรอกคุณก็ไม่โบยบินไปจากเขาได้หรอก ก็เลยทำนายว่า King of Swords หรือพระราชาถือดาบเนี่ยทำนายได้ว่าคนที่เคยรักคุณเนี่ยอยู่ๆก็เหมือนกับเย็นชาเฉยชา หรือทำร้ายคุณโดยลืมว่าเคยรักกันเคยดูแลเคยปกป้องกันนะเพราะเขาเหมือนกับอาจจะมีการที่เป็นไพ่ King of Swords หมายความว่าการที่ทำตามอารมณ์ตัวเอง ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับทำให้เกิดไพ่ของ Queen of Swords ขึ้นมาใบที่ 2 คือ พอเขารู้คุณเอื้อมมือ พอคุณรู้ว่าคุณรักเขาคุณไม่ไปไหนเนี่ยเขาก็กล้าที่จะปล่อยคุณรอคอยอยู่แบบนี้ แต่พระราชากับราชีถือดาบใบนี้ใบที่2เนี่ยเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งถือดาบในมือเหมือนกับเขาก็ให้โอกาสมานานแล้วนะเขาก็เหมือนกับรอคอยอดทนกับความรู้สึกตรงนี้มานานแล้วนะเฝ้ารอด้วยความรักเฝ้ารอด้วยความคิดถึงจนรู้สึกเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษเลยว่าตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคม เหมือนคุณให้โอกาสจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีความสุข เจ็บจนชินชาเจ็บจนมีความสุขเจ็บจนตัวเองอยู่ได้เนี่ยไพ่ Queen of Swords หรือราชีถือดาบใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านเลยว่าวันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคม คุณเริ่มที่จะ ตัดใจ คุณเริ่มที่จะไม่ทน คุณเริ่มที่จะเหมือนกับปล่อยให้เขาไปตามใจของเขา ปล่อยให้เขาไปเลือกในสิ่งที่เขาอยากเลือกอยากต้องการอยากจะทำเลย แต่ Queen of Swords หมายความว่าถามว่ารักแค่ไหนอะนับท้องฟ้านับทะเลนะครับนับภูเขา รักเขาเท่าฟ้ารักเขาเท่าทะเลรักเท่าภูเขาอะแต่เขาอาจมีการที่เหมือนกับมองว่าคุณเป็นปัญหามองว่าคุณไม่ดี หรือไม่เห็นค่าความรักของคุณเพราะอาจจะมีการ King of Swords การไปหลงผิดโดนคนอื่นนะครับนอกใจนะครับฟังคนอื่นมากกว่าเสียงของหัวใจตัวเองอะ ทำให้ไพ่ Queen of Swords หมายความว่าพอคุณปล่อยใครสักคนหนึ่งไปอะ มีไพ่ The Judgment เข้ามาครับมันเป็นพลังของการที่จันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเต็มดวง คือหมายความว่าคนรักของคุณมีการโดนของ คนรักของคุณมีการหลงผิดทำผิดโกหกหลอกลวงนอกใจ จากคนที่เคยทำดีจากคนที่เคยเข้าใจจากคนที่เคยเหมือนกับ แก้ไขปรับปรุงตัวเนี่ยกลับเลือกที่จะหลงผิดต่อไป เราทำได้เพียงแค่ Queen of Swords คือการปล่อยใครสักคนหนึ่งไปตามทางของเขาปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเจอสิ่งไม่ดีไปเจอสิ่งที่เรียนรู้เอง The Judgment ก็ทำนายว่าพอเขาได้ไปเจอสิ่งที่ไม่ดี พอเขาไปเหมือนกับไปได้เรียนรู้ไปเจอ สิ่งที่เหมือนกับพอคุณตัดเขาไปแล้วอะ The Judgment เปรียบเสมือนกับพลังงานที่เขาทนไม่ไหวที่จะเสียคุณไปเขาทนไม่ไหวที่จะไม่ยอมปล่อยคุณไปอะเพราะ The Judgment เปรียบเสมือนความรักที่มันเหมือนกับคนจับมือกันไว้กลายเป็นเหมือนกับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาคนที่เหมือนกับเป็นครอบครัวคนที่ผ่านปัญหาและช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเขาอาจจะเจอคนอื่นที่เขาเหมือนกับไปหลงคนอื่นมากกว่าหรือเข้าใจคุณผิดแต่ถ้าเกิดเขาฟังเสียงหัวใจถ้าเกิดเขาเข้าใจหัวใจตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย The Judgment ครับเขาจะรู้เลยว่าหัวใจของคุณสองคนเนี่ยมันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองมันได้ยินเสียงความเข้าใจมันได้ยินเสียงความสัมพันธ์ว่าไม่มีใครรักและร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือผ่านปัญหาไปได้เนี่ยเท่ากับที่คุณสองคนเป็นฉะนั้นหลายคนจะมีการทะเลาะกันเรื่องของอารมณ์เรื่องของการนอกใจเรื่องของการหลงผิดแต่คนรักของชาวราศีเมษพอเขาจะเสียคุณไปจริงๆเนี่ย ดูไพ่ใบต่อมาใบที่4ขึ้นมาว่า Seven of Wands หรือ7ไม้เท้าครับเห็นภาพของใครสักคนหนึ่งกำลังพยายามต่อสู้กับความรักเอาความรักมาต่อสู้เพื่อคุณแล้วนะ ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าพอเขาจะเสียคุณไปจริงๆเขาก็กลับมาพยายามจะกลับมาเรียกร้องความสนใจพยายามจะกลับมาในที่ของเขาแต่เวลาเขาทำลายความรักทำลายสิ่งดีทำลายความสวยงามของกันและกันไปเนี่ยกลับไม่ยอมคิดกลับไม่ยอม ทนไม่ยอมแก้ไม่ยอมทำในตอนที่ยังทำได้ครับฉะนั้น Seven of Wands หรือ7ไม้เท้าใบนี้ทำนายเลยว่าใครหลายคนเนี่ยคงอยากจะบอกให้เขารู้สึกรู้ตัวว่านี่คือความรักที่ให้เขานะไม่ใช่ปัญหานี่คือความรักความคิดถึงความจริงใจความโอกาสที่จะให้เขานะไม่ใช่การทำร้ายความรักทำลายความรู้สึกดีของกันและกันทำให้7ไม้เท้าหมายความว่าใครหลายคนคงเคยไปง้อและรู้สึกเหมือนกับอยากไปตามเขากลับมาแต่พยายามห้ามใจตัวเองไม่ให้เจ็บห้ามใจตัวเองเหมือนกับ ในเมื่อเขาไม่เข้าใจความรักของเราเราก็เหมือนกับทำได้แค่ปล่อยทำได้แค่เพียงเหมือนกับให้เขาไปตามทางของเขาอะนะครับเพราะต่อสู้แล้วเพราะทำแล้วจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำเท่าไหร่ยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจกลับคืนมานะครับฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ใบที่5ขึ้นมาว่า The Hermit ทำนายว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมานะครับพอคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเขาไม่มีคุณแล้วเนี่ยมันขึ้นมาว่า Seven of Wands King of Swords นะครับ และ The Hermit จะเห็นภาพของไพ่3ใบนี้ที่คนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเขาถือดาบในมือแล้วเหมือนกับ7ไม้เท้าพอเขาไม่มีความรักพอเขาเหมือนกับไม่มีคุณเขาอยู่คนเดียวเนี่ย The Hermit เขาโดนของเขาหลงผิดเขาเดินทางผิดเขาก็ทุกข์เขาก็ทนนะพอเขาเห็นชาวราศีเมษหลายท่านเริ่มอยู่ได้เริ่มไม่สนใจเขาเริ่มปล่อยเขาไปเขาก็เจ็บเขาก็เหมือนกับร้อนรนร้อนตัวลำบากนะครับเข้าใจนะฉัน The Hermit ก็ได้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยเขาไม่มีคุณเขาจะรู้เลยว่าความรักคุณค่าของความรักมันเป็นเช่นไร มี The Hermit หมายความว่าการกลับมาส่องแสงการกลับมาเรียกร้องการกลับมาเหมือนกับเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บเขาก็ลำบากเขาก็รู้สึกสูญเสียรู้สึกคิดถึงรู้สึกเสียใจรู้สึกเสียดายรู้สึกทนทุกข์นะ ทำให้ Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ยทำนายชาวราศีเมษในเรื่องของการเพิ่มเติมว่าในวันที่ 15-31 ตุลาคมเรื่องงานเรื่องโอกาสในชีวิตช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านอาจจะมีการทำอะไรที่ใหม่ๆเช่นการทำเพื่อตัวเราเองมากขึ้นการสู้เพื่อตัวเราเองนะครับการรักตัวเองมากขึ้นเพราะเคยไปรักเขา เคยจับมือเขาไว้ เคยให้โอกาสเขา เคยเอาหัวใจไปให้เขา แต่เขากลับทำร้ายมัน แต่เขากลับทำลายมัน ก็เลยมีไพ่ของการที่กลับมา Queen of Wands กลับมามั่นคงมั่นใจ กลับมาเลือกในสิ่งที่เชื่อใจตัวเอง เชื่อมั่นในการกระทำของตัวเอง กลับมารักตัวเองมากขึ้น จนคนรักของคุณเนี่ย กลับมา The Hermit นะครับ เสียดงเสียดาย นะครับ กลับมามองหากลับมาคิดถึง กลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าไม่มีคุณเขาก็เจ็บ ไม่มีคุณเขาก็เหมือนกับสูญเสียความรักสูญเสียสิ่งดีๆไปนะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับมีไพ่ของ Queen of Wands กับ The Hermit คือช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้ดูการงานอนาคตที่สดใส ในเรื่องของการที่มีทางเลือกมีความมั่นคงมั่นใจมีคุณค่าเริ่มกลับมารักตัวเองเริ่มกลับมาโฟกัสการกระทำการงานการเงินทำให้ The Hermit กับไพ่ The Judgment มีโอกาสได้รับความรักความช่วยเหลือจากพลังงานทางไกลข่าวดีจากทางไกล นะครับคนที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์คุณไม่ได้เป็นกับคนที่ไร้ค่าอะไรประมาณนั้นที่ต้องทนทุกข์หรือเสียใจหรือว่าถูกคนรักเนี่ยทำร้ายอยู่ตรงนั้นซ้ำๆอ่ะ ไพ่ไปต่อมาครับเป็นไพ่ของความรักของชาวราศีเมษนะครับแล้วก็การแนะนำดูที่ไพ่นี้ก่อนเลย6ถ้วยหรือ Six of Cups ทำนายช่วงนี้ความรักของชาวราศีเมษหรือคุณเนี่ย นะครับตั้งแต่ตุลาคมจนถึงสิ้นปีนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีมีโอกาสได้รับหยิบยื่นสิ่งดีๆจากคนรักจากคนรอบข้างจากการเดินทางจากเพื่อนการงานที่ดี หมายมั่นถึง6ถ้วยกับ The Hermit คือการพบเจอความรักจากทางไกลรักแรกพบมีคนเอาความรักเอาสิ่งดีๆมาให้เอาการช่วยเหลือดูแลมาให้คุณให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอนาคตที่สดใสนะเรามีความมั่นใจนะเรามีคุณค่าเรามีความรู้สึกที่เหมือนกับรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นรู้สึกทำเพื่อตัวเองมากขึ้นนะ ทำให้6ถ้วยใบนี้หมายความว่าพอคนรักของคุณเนี่ยเห็นว่าคุณไม่เอาเขาจริงๆเห็นว่าคุณเนี่ย ไม่ทนแล้วพอแล้วกลับมารักตัวเองแล้วนะครับตัดใจได้แล้วนะครับยื่นคำขาดและ6ถ้วยเขากลับมารู้สึกว่าเหมือนกับอยากจะกลับมาคืนดีอยากจะกลับมารักษาความสัมพันธ์กับคุณ King of Pentacles ครับจากคนที่เคยทำผิดจากคนที่เคยทำชั่วจากคนที่เคยหลงผิด กลับมาหยิบยื่นสิ่งดีกลับมาหยิบยื่นเหรียญในมือ ฉันพระราชาถือเหรียญเห็นภาพของคนรักที่เขาถือเหรียญในมือเขาเคยรักคุณมากเขาเคยมั่นคงเขาเคยบอกว่าจะปกป้องดูแลช่วยเหลือหรือรักษาเราอย่างดี เขาทำร้ายคุณได้ไม่นานหรอกสุดท้าย King of Swords กลายเป็น King ถือเหรียญคือคนรักจะกลับมาทำดีมากขึ้นจะกลับมารักษาจะกลับมาเพราะเห็นคุณค่านะครับรู้แล้วว่าไม่มีคุณเนี่ยมันหาความรักหรือความจริงใจจากไหนไม่ได้แล้วต่อให้เขาไปรักคนอื่นต่อให้เขาไปหลงผิดต่อให้เขาเข้าใจคุณผิดสุดท้ายถ้าเกิดเขารู้ใจตัวเองเขาได้สติเมื่อไหร่ King ถือเหรียญครับเขาจะรู้แล้วคนรักแท้หรือความรักแท้เนี่ยมันคือรักแท้ของกันและกันมันคือรักแรกพบของกันและกัน ชั้น Two of Cups กับไพ่6ถ้วยใบนี้หมายความว่าคุณจะกลับไปคืนดีกัน จะกลับไปรักและดีกว่าเดิมจะกลับไปรักและเห็นคุณค่ากันมากขึ้นถ้าเกิดชาวราศีเมษเองหลุดพ้นจากคนรักไปแล้วเลิกรากันไปเกินครึ่งปีเกิน1ปีแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้คือไพ่6ถ้วยและ2ถ้วยทำนายเดี๋ยวว่าคุณก็จะพบเจอความรักแรกพบของคุณพบเจอคู่รักที่เข้ามาเยียวยารักษาเห็นไหมหยิบยื่นสิ่งดีให้แก่กันไม่ใช่ทำลายสิ่งดีทำลายคุณค่าทำร้ายความเจ็บปวดทำร้ายความรักจนเหมือนกับคุณหลุดพ้นแล้วคุณออกมาเจอความรักคุณออกมาเจอสิ่งที่มีคุณค่าคุณเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นมีคนรักและรักษาเยียวยารักษาเห็นคุณค่าและ คนคนนั้นของคุณเห็นไหมจับมือคุณไว้อะมอบสิ่งดีๆมอบความรักมันคือความรักแท้ความจริงใจที่คุณควรจะได้พบจะได้เจอครับคือคนที่เห็นคุณค่าเรานั่นเองอะ ไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่ของ Page of Pentacles หรือเด็กถือเหรียญทำนายชาวราศีเมษแล้วตั้งแต่วันที่ 15-31 ตุลาคมถึงสิ้นปีนี้ Page of Pentacles คือความรักที่คุณโอกาสได้รับสิ่งที่ดีกลับคืนมาหรือความมั่นใจกลับคืนมาโดยเฉพาะการกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองการกลับมารักตัวเองและเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยการงานการเงินมีความอะไรที่มันจับต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่นี้จนถึงสิ้นปีนี้ครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินและโอกาสดีๆข่าวดีในชีวิตอะไรที่มันเสียไปจะมีอะไรที่มันทดแทนนะมันเหมือนกับการสร้างครอบครัวทำสิ่งที่มันมั่นคงมั่นหมาย หมายมั่นถึงการที่พบเจอคนรักที่เข้ามาเห็นคุณค่าและเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปหมายความว่าลงหลักปักฐานแต่งงานสร้างครอบครัวหรือคนรักที่มันเหมือนกับพบเจอคนที่มันถูกใจรักษาเยียวยาจิตใจหยิบยื่นสิ่งดีให้แก่กันและกันนะรักแท้คู่แท้นั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ oracle นั้นชาวราศีเมษหลายท่านเลยครับว่า battle จงสู้เพื่อตัวเราเองจงทำเพื่อตัวเราเองไพ่ใบนี้เห็นไหมคนคนหนึ่งกอดเก็บ การต่อสู้ไว้ในตัวเองแล้วต้องปกป้องตัวเองแล้วต้องกลับมารักและเห็นคุณค่าตัวเองกลับมารักตัวเองแล้วนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นและจะมีคนเข้ามาปกป้องดูแลและรักคุณนะครับต้องเริ่มจะรักใครก็ได้นะครับแต่ ต้องเริ่มจากการรักตัวเองและความรักที่เขามารักคุณเนี่ยคุณก็เลือกที่จะรักคนที่เขารักเราไม่ใช่เลือกคนที่เขาทำร้ายเรานะครับขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ